Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go.
หัวหน้าคะตรงนี้หนูทำผิดพลาดอะค่ะ
ตรงตรงนี้ใช่ไหมคะน้องปาย
ใช่ค่ะ
น้องปายต้องกดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ จากประสบการณ์ที่พี่ทำงานมาพี่เคยเข้าใจกับน้องปายด้วยนะคะ น้องปายต้องกดอย่างนี้นะคะ อันนี้คือคู่มือค่ะพี่ทำสรุปมาให้น้องปายเอากลับไปอ่านดูได้ค่ะ
ได้ค่ะ
จ่ายน้ำให้พี่ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องปายเรียนรู้งานได้เร็วมากค่ะ
ขอบคุณค่ะหัวหน้า
เก่งมากค่ะ
หัวหน้าคะ
อ้าวน้องแพมมาพอดีเลยพี่มีงานจะให้ทำ
งานอะไรคะหัวหน้า
พอดีบริษัทของเรามีการจัดเตรียมฝึกอบรมให้พนักงานใหม่พี่ช่วยพี่ขอช่วยให้น้องแพมไปหาวิธีการจัดเตรียมให้พนักงานใหม่หน่อยนะคะพี่ให้เวลาสองวันค่ะ
หนูคิดว่ามันจะช้าเกินไปค่ะพอดีว่าหน้างานหนูตอนนี้งานเยอะมากงานล้นด้วยหนูคิดว่ามันจะช้าเกินไปถ้าหนูขอเวลาสักสามสี่วันได้ไหมคะ
พี่เข้าใจน้องนะคะแต่น้องควรจัดสรรเวลาให้ดีงานไหนทำก่อนงานไหนทำหลังมีอะไรปรึกษาพี่ได้พี่มีประสบการณ์มาก่อนแต่งานนี้พี่เร่งจริงๆพี่ขอช่วยนะ
ได้ค่ะหัวหน้าถ้ายังไงเดี๋ยวหนูจะ แจ้งหัวหน้าไปอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะหัวหน้างานที่หัวหน้าให้ไปแก้ไขมา
ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ แต่พี่คิดว่ายังได้มากกว่านี้อีกค่ะ
นี่ค่ะงานที่หัวหน้าให้ไปแก้
ก็ดีนะคะแต่พี่คิดว่าน่าจะดีกว่านี้ได้อีกค่ะ
แล้วหนูต้องแก้ตรงไหนบ้าง
เออเรื่องแค่นี้พี่ว่าน้องจ๋าน่าจะคิดเองได้นะคะเพิ่งจบใหม่มาไม่ใช่เหรอคะ ดูงานชิ้นนี้นะคะของน้องฟิล์มเพิ่งเข้ามาพร้อมๆกับน้องจ๋าเลยแต่ทำไมเขาถึงทำได้ดีกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าคะ ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะน้องจ๋า
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะไปแก้ตัวมาใหม่
เชิญค่ะ เป็นไงบ้างคะแผนการทำงานของเดือนที่แล้วฝ่าย เอช อาร์ พี เริ่ม
ก็ดีค่ะแต่ยังมีความสะเพร่าอยู่บ้างสั่งงานน้องจ๋าไปแต่ว่าได้งานมาไม่ตรงตามบีฟไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากเท่าที่ควรค่ะ
หนูเป็นเด็กจบใหม่ค่ะเพิ่งมาทำงานได้แค่หนึ่งเดือนยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะค่ะ
ดิฉันอยากฝากคุณจ๋านะคะ คุณจ๋าเป็นเด็กจบใหม่ก็จริง แต่คุณจ๋าได้ผ่านการฝึกประสบการณ์มาแล้วสามเดือน ดิฉันอยากให้คุณจ๋านำประสบการณ์ที่ฝึกงานสามเดือนมาใช้กับบริษัทเพื่อปรับการเพื่อปรับการทำงานของคุณจ๋าให้ดีกว่านี้ค่ะ
โอเคค่ะหนูจะไปแก้ไขและปรับปรุงตัวนะคะ
ฝ่าย เอช อาร์ ดี เริ่มค่ะ
ก็ฝ่าย
ขออนุญาตค่ะพอดีว่าหัวหน้าหนูอะค่ะเขาให้งานเยอะเกินไปอะค่ะแล้วก็ระยะเวลาน้อยมากแล้วก็หน้างานหนูเนี่ยก็เยอะมากแล้วอะค่ะทำให้งานที่เขาสั่งมาค่ะล่าช้าค่ะ
แต่ดิฉันคิดว่าดิฉันให้เวลาพอสมควรแล้วนะคะ
เอ่อดิฉันอยากฝากคุณแพมนะคะ ว่าให้จัดสรรเวลาให้ดีกว่านี้นะคะ ว่างานไหนควรส่งก่อนงานไหนควรส่งหลัง เพื่อที่จะ เอ่อทำให้งานออกมามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและคุณแพมสามารถจัดการเวลากับงานที่คุณแพมทำอยู่ได้
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะนำไปปรับปรุงค่ะ
ฝ่าย เอช อาร์ เอส เริ่ม
ค่ะน้องปายเป็นคนทำงานดีค่ะแต่ก็มีความตื่นเต้นในการทำงานเลยทำให้มีการคีย์ข้อมูลผิดพลาดไปบ้างค่ะดิฉันได้ให้คำแนะนำและคำปรึกษาในการทำงานน้องไปแล้วค่ะ
ดิฉันขอชื่นชมคู่ของคุณนะคะ ที่สามารถทำงานร่วมกันได้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหามาเล็กน้อยก็คุณคุณก็สามารถแก้ปัญหาได้ สุดท้ายดิฉันก็อยากฝากพวกคุณทั้งหกคนนะคะ ถึงแม้ว่าออฟฟิศของเราจะไม่ถึงขั้นรวมกันเราอยู่แยกหมูเราตาย แต่สุดท้ายเราก็ต้องเป็นทีมเวิร์กเพราะฉะนั้นทีมเวิร์กก็ต้องมีการแก้ปัญหาร่วมกัน การเข้าใจกัน การปรับจูนเข้าหากัน การพูดคุยกัน ก็จะทำให้การทำงานออกมามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ถ้าพวกคุณสามารถทำได้ตามที่ตามที่ดิฉันบอก คุณจะสามารถนำพาองค์กรของเราไปยังจุดมุ่งหมายได้ค่ะ
ยังไงพวกเราก็ต้องขอบคุณผู้จัดการมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะน้องจ๋า
ไม่เป็นไรค่ะ
เรามาเริ่มกันใหม่นะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
พิงกี้ครับ เราก็คบกันมานานแล้วนะครับ เป็นแฟนกับกรณ์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ พิงกี้ก็ชอบกรมานานแล้วเหมือนกันค่ะ
ครับ กรณ์รักพิงกี้นะครับ ถ้านั้นก็คืนนี้ เป็นของกรณ์นะครับ
อืม
สองขีด นี่ฉันท้องเหรอ ฉันท้อง ไม่จริง ไม่จริง ฉันยังเรียนไม่จบฉันยังไม่มีงานทำอ่ะ ฉันยังไม่พร้อมอะฉันยังไม่พร้อมอ่ะ ไม่จริงอ่ะ เอามันออกไป เอามันออกไป
ว่ามีเวลาแป๊บเดียวนะเดี๋ยวไปธุระต่อ
มาแล้วเหรอพิงกี้มีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไรครับ
พิงกี้ท้อง ได้สองเดือนแล้วนะกรณ์กรณ์จะเป็นพ่อคนแล้วนะดีใจไหม
ท้องกับใคร
ท้องกับกรณ์ไงทำไมกรณ์พูดแบบนี้ล่ะ
เช็คดีๆหรือเปล่า
ท้องกับกรณ์นี่ลูกของเราไง
แล้วเด็กออกเชื่อก่อน
ทำไมกรณ์พูดแบบนี้อ่ะ
เรายังไม่พร้อมพิงกี้พิงกี้ยังเรียนอยู่ปีสามกอนก็ยังเรียนอยู่จะเอาอะไรไปเลี้ยงเด็ก
แต่นี่มันลูกของเรานะกรณ์
ไม่เชื่อก่อนเราเด็กออก เชื่อก่อน
ไม่ ไม่กรณ์ต้องรับผิดชอบ
พิงกี้ยังเรียนอยู่นะ
ไม่กรณ์ต้องรับผิดชอบ
คนที่บ้านเขาจะโอเคเขาไม่มีใครโอเคมันก็แค่การผิดพลาดพิงกี้มันแค่จุดผิดพลาด
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
เอาเด็กออกถ้าไม่ออกเราก็ต้องคุยกันเลิกกันจบ
กรณ์
พิงกี้ช่วงนี้แกเป็นไรอ่ะทำไมดูโทรมๆจัง
ฉันมีอะไรจะบอกแกอะ
แกเป็นไร
แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันบอกแกแล้วแกจะรับได้ไหมอะ
ทำไม รับได้
แกเป็นเพื่อนฉันนะ
แกเป็นไร ใช่ฉันเป็นเพื่อนแกแกพูดมาเลย
ฉันท้อง
เมื่อไหร่ยังไงกับใคร
ฉันท้องกับไอ้กรณ์ ไอ้กรณ์มันไม่รับฉันเป็นพ่อ
ไม่เป็นไรนะ
ฉันต้องทำยังไงดีถ้าฉันบอกที่บ้านที่บ้านจะไม่โอเคแน่เลยฉันไม่ได้อยากมีมันเลยอะ
ไม่เธอมันมีทางแก้อยู่นะเธอต้องใจเย็นๆนะมันมีทางแก้เว้ย
หรือว่าเอาเด็กออก
ไม่ไม่
เอาเด็กออกดีไหม
เธอต้องคิดให้ดีๆนะเธอต้องคิดให้รอบคอบนะ
ฉันยังเรียนอยู่งานฉันก็ยังไม่ได้ทำอ่ะถ้าที่บ้านฉันรู้ที่บ้านฉันต้องรับไม่ได้แน่เลยอะแนนนี่
เดี๋ยวเรา ต้องมีวิธีแก้ พิงกี้เป็นอะไร
แกเป็นอะไรมากไหมอ่ะ แก แกโอเคไหมแกไหวไหมแกใจเย็นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหาหมอกันเดี๋ยวเราพาไปหาหมอเองแกใจเย็นนะ
ฉันไม่อยากฉันไม่อยากเก็บไว้แล้ว
ไม่ไม่เธอเดี๋ยวมันมีทางออกเว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาไปหาหมอเองเธอโอเคนะ
แกจะอยู่ข้างฉันใช่ไหม
ฉันจะอยู่ข้างแกเอง
แกจะอยู่ข้างฉันใช่ไหม
เออฉันจะอยู่ข้างแกเองไม่เป็นไรนะ มันต้องดีขึ้นนะ
ขออนุญาตค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
สวัสดีค่ะ คนไข้มีอะไรปรึกษาหมอหรือเปล่าคะ
พอดีหนูจะมาปรึกษาเรื่องตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะคะ พอดีหนูคบกับแฟนมาสามปี แต่แฟนหนูไม่รับ หนูท้อง มันไม่รับเป็นพ่อค่ะหมอ
คนไข้ใจเย็นๆก่อนนะคะ
หนูไม่อยากมี
คนไข้ใจเย็นๆนะคะ
หนูอยากเอามันออก หนูยังไม่พร้อม
คนไข้ใจเย็นๆก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยคือ คนไข้เครียดใช่ไหมคะที่จะตั้งครรภ์ไม่พร้อมแล้วก็จะปรึกษาใช่ไหมคะ
แล้วแฟนหนูเขาก็ไม่รับเป็นพ่อเด็ก หนูมีแค่เพื่อนคนเดียว หนูยังไม่พร้อม
ค่ะ คือคนไข้สามารถโทรสายด่วนหนึ่งหกสามได้นะคะ เพื่อปรึกษาปัญหาท้องไม่พร้อมนะคะ เขาจะมีบริการทางเลือกให้ค่ะว่าจะตั้งครรภ์ต่อหรือว่าจะยุติการตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็เอิ่มอย่างคนไข้เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าอายุครรภ์เกิน ยี่สิบ สัปดาห์นะคะ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะตั้งครรภ์ต่อนะคะ ก็จะมีหน่วยงานช่วยเหลืออย่างเช่นกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ จะช่วยดูแลเรื่องสวัสดิการ แล้วก็ สิทธิประโยชน์ด้านต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ตั้งแต่ระหว่างตั้งครรภ์คลอดแล้วก็หลังคลอดนะคะ แล้วก็อย่างเช่นอย่างคนไข้เป็นนักศึกษาใช่ไหมคะ ก็จะก็จะมีเอ่อถ้า ต้องการศึกษาต่อค่ะ ก็จะมีการจัดรูปแบบการศึกษาให้ตามเหมาะสมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไข้มีอายุครรภ์ที่ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์ แล้วก็มีมีความตั้งใจที่จะยุติการตั้งครรภ์ก็จะมีการให้คำแนะนำการยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยค่ะ
แล้วชีวิตหนูจะดีขึ้นเหรอคะ หนูจะดีขึ้นจริงๆใช่ไหมคะหมอ
ค่ะก็อย่างที่หมอ
หนูยังไม่อยากพลาดตอนนี้
ก็ อย่างที่หมอแนะนำนะคะ คือ เราต้องคุยกับคนรอบข้างดูอะค่ะ
มันจะดีขึ้นจริงๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูไม่อยากเก็บมันไว้อะมันทำลายชีวิตหนู
อย่าอย่าแก
ถ้าหนูเก็บมันไว้มันจะดีขึ้นจริงๆใช่ไหม
ไม่เป็นไรเธอไม่เป็นไร
จริงๆเหรอคะ
ค่ะ
งั้นหนูจะลองปรึกษาที่คุณหมอแนะนำมานะคะ กลับแล้ว
มันต้องดีขึ้นอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะ
เพราะเธอเกิดจากคำว่ารัก นาทีที่รู้ว่าเธออยู่กับฉัน โลกนี้ทั้งใบ
แม่เรียนจบแล้วนะลูก
ความรักทั้งหัวใจจะมีไว้
แม่จะดูแลหนูเองนะ
เพื่อให้เธอชีวิตหนึ่งที่เกิดขึ้นนั้น เกิดขึ้นจากตัวของฉัน
แบงค์ว่างไหมคะ
ได้ครับ
เอ่ออันนี้งานเก่านะคะที่น้องเพิ่งส่งพี่ไปเมื่อวานพี่อยากให้น้องทำใหม่ให้หน่อยอะค่ะหรือว่ามันค่อนข้างจะช่วยนิดนึง
ได้ครับ
แล้วก็อันนี้งานใหม่นะคะพี่ขอภายในสี่โมงเย็นวันนี้นะคะ
แล้วตอนนี้มันบ่ายสองแล้วนะครับหัวหน้า
เอองั้นอันนี้พี่ต้องการด่วนสี่โมงนะคะแล้วก็อันนี้ห้าโมงเย็นเลื่อนไปหนึ่งชั่วโมงเนาะช่วยคิดว่าทันนะคะ
ได้ครับ ได้ครับหัวหน้าไปครับ
โอเคค่ะ
น้องแบงค์ทำอะไรอยู่คะ
ครับ ทำงานที่ว่าหัวหน้าเพิ่งให้มาเมื่อกี้เลยครับ
อ๋อแล้วงานของพี่ล่ะคะที่พี่สั่งไปเมื่อวันก่อนเสร็จแล้วยังคะ
อันนี้ครับของฝ่ายบัญชีใช่ไหมแบงค์กำลังทำให้อยู่ครับแต่ว่ายังไม่เสร็จตอนนี้น่าจะไม่ทันแน่เลยครับเพราะว่าหัวหน้าเพิ่งให้งานมาครับ
ไม่ได้สิคะน้องแบงค์พี่ต้องการภายในวันนี้สี่โมงเพราะเขาก็เรียกพี่มาแล้วเหมือนกันเข้าใจพี่หน่อยนะ
ใช่ไม่เก่งเหมือนที่คิดไว้เลย
ได้ครับ ขอขอขอโทษครับ
โอเคงั้น ถ้าน้องแบงค์ไม่ทันสี่โมงพี่ขอเป็นสี่โมงครึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวแบงค์รีบให้ครับ
โอเคค่ะงั้นถ้ามีปัญหาอะไรโทรหาพี่นะคะ
ได้
โอเค
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ ได้ครับงานของพี่ใช่ไหม ได้ครับ เดี๋ยวแบงค์รีบทำให้เลยครับโอเคครับภายในพรุ่งนี้ภายในเที่ยงคืนได้ไหมอะครับ โอเคได้ครับโอเคครับ อย่า
มีแค่เราตลอดไม่เคยนึกเลย โลกแห่งความจริงฉันร้ายกาจก่อนเคยเข้าใจ สุขในใจมันไม่มีวันจากไม่เคยคิดเลย โลกแห่งความจริงนั้นฉันประหลาดเธอจะเสียใจหรือเปล่าถ้าเราไม่ เหมือนเงาเธอมองมาแล้วมันว่างเปล่าถ้าฉัน หายไป เธอไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่าน เราที่มีความสุข และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้
ไม่มีใครรักเลย
ต้องมีร่วงโรยและผลิไป ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุข และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิไป ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุขและทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิไป ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝน ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคย
ฮัลโหลแม่ ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลแบงลูกทำไรอยู่ลูกแม่คิดถึงนี่
ทำทำงานอยู่ครับ
มันปลื้มมังนุยบายดีไหม
ไม่บ่อยครับแม่เรื่องเกลียดลุยว่างนี้
เรียนอะไรลูกใครทำอะไรลูกแม่
เรื่องงานมันลุยกับแม่เหมือนแกล้งกันก็คิดว่าแม่งทำไรพี่ทุกสิ่งทุกอย่างไงแต่แม่งว่านะอัดงานแต่แม่งแม่งไม่ไหวแล้วแม่เออ
ถ้าลูกไม่ไหว
แม่งอยากตาย
ลบมาอยู่บ้านกับแม่หนูอยากที่ปนานเลยลูกแม่ยังมีแม่นะลบมาอยู่บ้านนะลูกลาออกตาไปหาหมอเดี๋ยวแม่พาไปก็ได้นี่
อ้าวอ้าวไม่ไหวแล้วแม่
ลูกไปหาหมอที่ปรึกษาลูกเคลียร์ได้เลยเดี๋ยวแม่พาไป ลูกอยากที่ปนานลูกยังมีแม่นะแม่นะแม่คิดถึงลบมาอยู่บ้านกับแม่นะนุ้ยนะแม่รอนุ้ยอยู่ทุกวันเลยนะแบงนะ
ได้ครับแม่เราลงกันแล้วไปนะครับ
จ้า
รักแม่นะครับสวัสดีครับ
แม่ก็รักนุ้ยนะ
ครับ
จ้า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่หัวหัวหน้าไหมครับ
ใช่ค่ะนี่ใครคะ
นี่แบงค์เองครับหัวหน้า
อ๋อน้องแบงค์มีอะไรหรือเปล่าคะ
ครับคือแบงค์จะโทรมาบอกว่าแบงค์จะขอลาออกอะครับเพราะว่าแบงค์อยู่ที่นี่ต่อไปไม่ไหวจริงๆแล้วครับหัวหน้า
เออน้องแบงค์คิดดีแล้วใช่ไหมคะ
คิดดีแล้วครับเพราะว่าเพื่อนร่วมงานทุกอย่างก็ไม่โอเคมันไม่เหมาะกับแบงค์ครับที่นี่
อืมโอเคค่ะถ้าน้องแบงค์คิดดีแล้วงั้นน้องแบงค์ค่อยมายื่นใบลาออกนะคะ
ได้ครับหัวหน้าขอบคุณหัวหน้ามากครับ
เออ โอเคค่ะโชคดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
พี่ชื่อเฟิร์นนะคะไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแบงค์ครับ
น้องชื่อแบงค์นะคะทำไมน้องถึงใส่แว่นคะถอดแว่นเลยได้ไหมคะ
ได้วันนี้ไม่ไม่ค่อยชอบออกมาข้างนอกอะครับไม่ค่อยมั่นใจอะไร
น้องเจอเรื่องอะไรมาหรือเปล่าคะดูแบบไม่สบายใจดูน่าเครียดมากๆเลยพอเล่าให้พี่ฟังได้ไหม
ได้ครับคือแบงค์เจอสภาวะ กดตัวแบงค์เองอะครับกดศักยภาพแบงค์แล้วก็กดดันแบงค์จะให้แบงค์เป็นเป็นแบบที่เขาอยากให้เป็นนะครับให้พลังงานแบงค์มาเยอะเกินไปแล้วก็เพื่อนที่ร่วมงานก็กลั่นแกล้งชีวิตแบงค์ทำให้ชีวิตแบงค์นี่ย่ำแย่มากๆเลยครับ
พอเราเจอเรื่องแบบนี้ที่ทำงานเนี่ยเรามีปรึกษาใครบ้างไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้ปรึกษาใครครับแต่ว่ามีแค่บอกบอกทางแม่ไปครับแต่ไม่ได้เล่ารายละเอียดอะไรให้ท่านฟังครับ
อืมมีวิธีการจัดการอะไรพวกนี้ไหมคะ
วิธีการจัดการของของของแบงค์ตอนนี้ก็คือชอบทานยานอนหลับเพื่ออยากที่จะหลับไปเลยนานนานๆนะครับแบบว่าเราตื่นขึ้นมาเราก็ใช้ชีวิตแบบความเครียดเราเราไม่อยากจะตื่นขึ้นมาในในโลกนี้ด้วยซ้ำอะครับแต่ว่าพอเราทานยานอนหลับมากเกินทำให้เรามีสภาพจิตหลอนทำให้เรา คิดที่ถึงเรื่องของฆ่าตัวตายการทำร้ายร่างกายแล้วก็แบงค์คิดว่าแบงค์ไม่อยากไปถึงจุดนั้นนะครับเพราะแบงค์คิดว่าแบงค์ก็อยากไปข้างหน้าต่อเพื่อคนที่เราเราเรารักอะครับ
พี่คิดว่าเนี่ยตอนเนี้ยน้องเก่งมากๆแล้วหลังจากนี้น้องก็พบแพทย์บ่อยๆแล้วก็กินยาตามอาการนะคะพี่เชื่อว่าน้องดีขึ้นแน่นอนตอนนี้รู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยังคะ
ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วครับแต่ว่าแบงค์จะหายใช่ไหมครับ
หายแน่นอนค่ะพี่เชื่อว่าแบงค์หายแน่นอนได้เจอสังคมใหม่ๆแน่นอนค่ะ
ได้ครับตอนนี้เดี๋ยวจะพยายามดึงตัวเองกลับมาแล้วก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นหางานใหม่ทำแล้ว
ถ้ามีเรื่องอะไรปรึกษาพี่ได้ก็มาหาพี่ได้เลยนะคะ
ได้ขอบคุณมากเลยครับ
So can we skip to the good part?
With a fairy tale, even though it hurts. 'Cause I don't care if I lose my mind, I'm already cursed.